ส่วนตัวนะครับว่าทำไมเราต้อง ใส่การ์ดกันสวะก่อนที่จะผูกพู่นะครับ พอดีมีน้านะ ผมก็เลยคุยกับน้าท่านหนึ่งนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะเราน่าจะสามารถผูกพู่แล้วค่อยทำการ์ดกันสวะก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองสาธิตวิธีของผมนะครับ ตัวนี้เป็นกบคิ้วไม้พยุงนะครับรุ่นปุ้มปุ้ยนะครับ ผมห้าเซนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวกบนะครับผม หนึ่งตัวกบนะครับสองกาวร้อน สามเบ็ดสองทางนะครับ ตัวนี้ผมใช้ขนาด สองโอ นะครับ แล้วก็สลิงตัวนี้ขนาด แปดสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ด้าย นะครับผม แล้วก็คีม อุปกรณ์พระเอกของเราก็คือถุงถุงยางธรรมดาเนี่ยครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มเริ่มกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกบนะครับผม กบคิ้ว แล้วก็มาใส่ถุงเลยนะครับปุ๊บ ใส่ถุงเพื่ออะไร เพื่อ การพู่ยางไม่ให้มันออกมาโดนกับ ตัวกาดกันสวะที่เราจะทำนะครับ ก็ใส่ปกตินะครับผม อ่า นะครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วเราก็ นำสลิงที่เราตัดไว้เตรียมไว้นะครับ มา พับครึ่งนะครับ อ่า นะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาใส่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็กะความยาวของตัวกาดกันสวะนะครับ ว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็เกือบเกือบถึงคมเบ็ด นะครับ แล้วก็ได้มานะครับผมอันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ พันกล่าวว่าโอเคนะครับ หุ้มตัว นี่นะครับ ก็ติดกาวร้อนนะครับผม กาวร้อน อ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยตกแต่งอีกทีนึงนะครับผม อ่า ก็ดันขึ้นมานะครับ กล่าวว่าให้ สลิงมันอยู่พอดีกับตัวคมของเบ็ดนะครับผมตัวคมเบ็ดนะครับ แล้วก็จัด อ่าฮะนะครับ ก็จะได้นะครับ ตอนนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็ค่อยแต่งให้มันตรงอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม